สวัสดีครับ สวัสดี FC เบิร์ดสุภูสุคนนะครับเนาะ วันนี้ผมจะมาเทียบสูตรให้ดูนะครับ นะใน2สูตรสูตรนี้ นะสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้เนาะเทียบให้ดู นะว่าจะมาหรือเปล่าจะมา หลักสิบหลักหน่วยจะมาเหมือนกันไหม กับสูตรนี้เนาะ จะมาเหมือนกันหรือเปล่า นะ เรามาเทียบสูตรแล้วก็จับคู่ชุดแล้วก็จะเอา ที่คลิปที่ผม นะที่ผมคำนวณให้ เนาะ สูตรนี้จะคล้ายกันหรือเปล่าจะชนกันไหมจะมีตัวไหนชนกัน นะครับเนาะ ของหวยลาววันนี้นะครับ เราเริ่มต้นจาก 2926นะครับ2926เนาะ นะ2926เดี๋ยว เรามาบวกกันนะครับ เอาหลักพัน มาบวก นะครับบวก2บวกกัน2ครั้งแล้วก็หลักร้อยบวกกัน6ครั้งนะครับ แล้วก็ หลัก10บวกกัน3ครั้งนะครับ นะมาบวกกัน เราบวกได้เท่าไหร่นะครับเนาะเรามาบวกให้8คงที่แล้วก็1คงที่แล้วก็บวก3คงที่เนาะ เราจะได้ตัวไหนเรามาดูกันนะครับ2บวกกัน2ครั้งนะครับหลักพันได้4นะครับ9บวกกัน6ครั้งนะครับ9 6 54ได้4เอา4มาตั้งนะครับ2 3 6ได้6นะครับ ทีนี้เรามาบวกกันแล้วก็มาบวกให้8คงที่เด้อ4บวก4เป็น8 8บวก6นะครับ8บวก6เป็น14 14มาบวกให้8คงที่ได้เลข2นะครับ4บวก8ได้เลข2บวกให้1ได้เลข3แล้วก็มาบวกให้3คงที่ได้เลข6นะครับ หลัก10ของงวดวันที่เท่าไหร่เนาะ ที่มันออก2926นี่นะได้236เนาะอันนี้หลัก10เด้อ หลัก10 หลัก 10 หลัก 10 บน เนาะหลัก 10 บนได้2 3 6นะครับอ่ะ สูตรที่2สูตรที่2นะครับ เอา2บวกกัน2มาบวกให้9 5ครั้ง แล้วก็บวกให้2หลัก 10 3ครั้ง แล้วก็บวกให้6 1ครั้งนะครับ2ได้2นะครับบวกกันเอา2มาบวก9 5 45ได้5 2 3 6ได้6แล้วก็มาบวกให้6นะครับ บวกกัน7บวก2ได้9นะครับ นะ2มาบวก5เป็น7 7บวก2ได้9 9บวก1คงที่ได้เลข0แล้วก็บวกให้2คงที่ ได้เลข2บวกให้4คงที่ได้เลข6บวกให้1คงที่ได้เลข7นะครับอันนี้หลักหน่วยนะ หลักหน่วย หลัก หน่วย หลักหน่วยบนเด้อ หลักหน่วยบนนะ ได้ออกไปที่20นะครับ3 2 0เนาะอ่ะงวดถัดไป นะครับ งวดถัดไปก็มี3 3 2 0เนาะ3บวกกัน2ครั้งได้6 3บวก6 3 6 18ได้8 2 3 6ได้6นะครับบวกกันไป เนาะ ได้6 12ได้0 0บวก8ได้8บวก1ได้9แล้วก็บวก3คงที่ได้เลข2นะครับ นะ อันนี้หลัก10นะหลัก10เนาะ หลัก10บน สูตรที่2 3 5 15ได้5 5บวก3เป็น8 2 3 6ได้6 8กับ6เป็น14 14บวกให้0ได้4ได้14เหมือนเดิม14บวก1คงที่ได้เลข5บวก2คงที่ได้เลข7บวก4คงที่ได้เลข1 7บวก4ได้เลข ได้11นะครับ11เนาะได้1แล้วก็มาบวกให้1คงที่ได้เลข2นะครับออกไปที่ หลักหน่วยออกไปที่5 7 1 2ออกไปที่ 187 1187เนาะ1187อ่ะก็ได้ที่เลข1แล้วก็เลข7เลข8เนาะ หลัก10ได้เลข8หลักหน่วยได้เลข7หลักร้อยได้เลข1เนาะออกไป ก็ออกไป3ตัวเลยนะครับ3ตัวบน นะครับมางวดวันนี้นะครับเรามาเทียบดูสูตรกัน เนาะ สูตรที่1ของวันที่12นะครับ1บวก1ได้2 1บวกกัน6ครั้งได้6นะครับ8 3 24 8บวกกัน3ครั้งได้24นะครับ24 6บวก4ได้10นะครับ6บวก4ได้10 10บวก2ได้12 12บวก8คงที่ได้เลข0เลข0บวก1คงที่ได้เลข1บวก3คงที่ได้เลข4 014นะครับ014วันนี้หลัก10ได้เลข0เลข1เลข4ผมให้เด่นเลข1แล้วก็เลข4นะระวังตัวให้ดีนะครับเนาะ เพราะว่าผมให้เด่น นะ ให้เด่นเลข1รองเลข4นะ สูตรนี้นะครับนะจะมีนะชุดเน้น41แล้วก็51 1551นะ4151แล้วก็1514ระวังตัวให้ดีนะครับเลข4เลข1วันนี้นะครับ นะมานะครับ สูตรที่2เรามาดูกันนะครับ บวกกันเลข1อันนี้1บวกกัน5ครั้งได้เลข5 8 3 24 8 8บวกกัน3ครั้งนะครับได้24ได้4แล้วก็มาบวกให้7นะ บวกกันนะครับได้ เป็น6นะครับ1บวก5ได้6 6บวก4ได้0ได้0 0มาบวกให้7ได้7 7บวก1คงที่ได้เลข8นะครับ8บวก2คงที่ได้เลข0 0บวก4คงที่ได้เลข4 4บวก1คงที่ได้เลข5วันนี้หลักหน่วยของเรามี0มี8 0 4 5เอา มาชนกับสูตรนี้นะครับสูตรนี้เนาะ นะหลักหน่วยมีนะครับ4 5 6แล้วก็หลัก10ก็จะมี014นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนะ อยู่ตรงนี้มาแล้วนี้ อยู่นี่เนาะ ถ้ามันมาเหมือนงวดก่อนนะถ้ามันมาเหมือนงวดก่อน ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ ตัวเลขของเรา เนาะ ถ้ามันมาให้นะ อยู่ตรงนี้ งวดก่อนมานะไม่ใช่ว่าไม่มา มากับสูตรนี้เลย ถ้ามาวันนี้นะ4กับ5นะครับมา4มา5ถ้ามา5ก็ต้องโดน5115นะ ตัวเลขของเรามี สูตรนี้มันมา หลัก10มา0114แล้วเราก็มี0114ซะด้วย0114นะวันนี้นะครับ0114ยังไงก็ต้องมานะผมให้เด่น ผมเทียบสูตรให้ดูแล้วเนาะ นะ มาทุกงวดนะครับมาทุกงวดนะ มาทุกงวดไม่ใช่ว่าไม่มานะครับไม่ใช่ว่าไม่มานะพี่น้องปองป่าย มานะครับ นะ ดูกันนะ อย่างงวดที่มันออก20ก็มาเลข2นะ นี่มาเลข2ซะด้วย นะสูตรนี้ เลข2อยู่ตรงนี้นะครับ ออกไปที่26นะ ออกที่2ออกไปที่20นะเลข0เราก็มาอยู่ตรงนี้ นะครับ นะถ้ามันมาให้นะ เลข2นี่ก็เลข2นะ ดูกันนะครับไม่แน่ไม่นอน นะ ถ้าจะมาเหมือน2งวด3งวดที่แล้ว เลข2ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ใน3ตัวนี้มีหมดเลยเนาะ อย่างงวดที่ผ่านมาก็มีใน3ตัวนี้มา9มา8นะครับ นะมา9มา8เนาะ มา9มา8ออกมาหมดเลยนะครับเทียบสูตรกันนะครับเนาะ นะเรามาเทียบสูตรกัน มาให้หมดเลยเนาะ17อันนี้ก็87นะ17อันนี้ก็2 20 20เลข2เลข9เด่นเลข2เลข9อ่ะ นี่ก็เลข2เลข9เนาะ ที่มันออก20เนาะ อย่าง งวดที่แล้วก็ เด่นเลข9เลข8เนาะ เลข9เลข8ผมให้เด่นเลข8ตัวเดียว นะ ผมให้ เด่นเลข8ตัวเดียววิ่งเลข8ตัวเดียวก็โดนไปเลข8เนาะ อย่างงวดนี้มันก็มา ผมให้เลข1เลข4ก็มี ถ้ามา3ตัวนะ มี125นะครับ อย่างงวดที่แล้วมี998ก็ออกมาที่87เนาะ เอา ว่ากันเลยพี่น้องเฮาบาทที่นี่ อย่างวันนี้มี125เอา125ผมให้เลข1ก็เลข4เลขเด่นวันนี้นะครับ นะเลข1เลข4นะครับ ก็มีหมดเลยนะถ้าเรา มาจับคู่กัน เดี๋ยวผมจับคู่ให้ก่อนนะ เดี๋ยวจะหาว่าคุยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมคุย ผมจะจับคู่แล้วก็มาเทียบ ใน2สูตรนี้มันจะคล้ายกันหรือเปล่าตัวไหนจะชนกันตัวเลขที่เราจับคู่กันมาเนาะ แดดเด้อพี่น้องเด้อ ผมมานั่งอยู่พี่เลย นั่งอยู่ตรงไอ้ สวน หลังบ้านผมนะครับ อากาศก็ร้อนๆในจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ชุดให้ก่อนเด้อเลขวันนี้เลขตัวเลขมา สูตรนี้นะครับ1 4 8 0 4 5นะครับ148045ชุดวินสูตรนี้นะ มีเท่านี้ ก็มี7ตัวเหมือนกัน นะ7ตัว014 8045นะเลข4เลข5ของเรามีปัญหาซะแล้ว นะครับวันนี้มาจับคู่ชุดให้ก่อน นะครับ ผมจะให้08เอา00มี12ชุดนะ แล้วก็04 05นะครับ18 10 14 15เด้อ แล้วก็48 40 48 40เดี๋ยว48 40 44 45เรามี นะครับถ้าเรามาเทียบกันเนาะเรามาเทียบกัน มันจะชนกันที่ นะมีกี่ชุดที่ชนกัน นะ 40 4004 4004 มีหมดเลย อยู่ตรงนี้ 4004 ของเราก็มีนะครับ มีชนอยู่ตรงนี้นะ 40 แล้วก็ 14 41 แล้วก็ 515 อ่ะ 15 ที่ชนนะครับ ที่ชนกันเด้อนะแล้วก็ 50 50 ชุดนี้เป็น 50 แต่ชุดนี้เป็น 05 เอาตัวชนนะครับ แล้วก็ 4004 นะชุดที่ชนนะครับ 1 2 3 4 5 มี 5 ชุดเท่านั้นนะครับที่ชนกันนะที่เด่นๆเนาะมี 40 04 4004 แล้วก็ 05 ตัวนี้เป็น 50นะ5005 นี่นะ 5005 ถ้ากลับมาเป็น 05 นะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ากลับก็เป็น 04 น่าจะเป็น 04 นะ 0444 0440 มีหมดเลยนะครับ ขอโทษทีอ่ะมี 5 ชุดที่เน้นๆอ่ะที่คล้ายกันมากเลยนะครับอ่ะเราไปถูกทางเนาะเราเอามาชนคำนวณชนกัน 5 สูตร5 ชุดนะครับนะมี 0550 แล้วก็ 4004นะตัวชนของเรามี 1551 ผมให้ไปเด่นเลข 1 เลข 4 รองเลข 4เนาะแต่นี่เราจะให้เลข 1 แล้วก็เลข 5 ตัวเด่นเนาะอ่ะมันคล้ายกันเหลือเกินอ่ะพี่น้องป่องปลายเฮ้านะมันจะไปตัวไหนเรามาดูกันเนาะผมให้เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งสูตรนี้ก็วิ่งเลข 1นะเลข 1 วิ่งเลข 5 วิ่งบนเลข 5 เลข 4 เลข 4 เลข 5 เลข 1 เหมือนกันเอาผมให้เลขวิ่งนะวิ่งบนนะวิ่งบนเลข 1 ตัวรองนะครับ เลข5อ่ะรองเลข5เพราะว่าสูตรนี้มันมี ใน3ตัวนี้มันจะมี125เนาะ125แต่ข้างบนมี0114แต่มันก็ชนกับสูตรนี้เลยเนาะ มันชนหลัก10อ่ะมันชนหลัก10หลัก10มันมี014แต่นี่ก็0114นะครับ ทีนี้ก็ สูตรหลักหน่วย ก็มี8045แต่ตัวนี้ก็มี14นะผมกลัวว่าจะเป็น14ถ้าออกตรงๆเลยนะ14นะครับ เด้อพี่น้องระวังให้ดีเด้อครับเด้อ นะระวังตัวให้ดีเด้อพี่น้องเฮาเด้อ อย่าหาผมบ่เตือนเด้อครับ มาหมดนะเลข1เลข5เลข1เลข2เลข5สูตรนี้จะมีเลข1เลข5นะตัวชนหรือว่าจะออก1551เนาะ จังเบิ่งกันพี่น้องเฮา จังไดก็ยังหักคือเก่าเด้อครับเด้ออ่ะขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ติดตามผมเด้อครับเด้อขอบคุณที่รับชม นะครับ อ่ะ เลขวิ่งวันนี้นะครับ เนาะ ตัวชนของเรามาก็จะให้ เลขเด่น วัดดวงกันไปเลย นะวัดดวง วัดใจไปเลย วัดใจไปเลยผมจะให้ นะครับผมจะให้1 1 4เหมือนกัน แล้วก็15ใน2ชุดนี้ผมให้ด้วยใจเลยนะครับ ให้ด้วยหัวใจ ที่รักนะครับที่รักทุกคน ที่รัก FC วัตถุทุกคนเด้อครับเด้อ เอากับบ่ทิมบ่ปากันเนาะพี่น้องเฮาเนาะ อย่าเพิ่งทิมกันอย่าเพิ่งหนีจากกันเด้อครับเด้อ จังไดอยู่มันใช่กันยังหักคือเก่าเด้อครับเด้อ อ่ะ ก็ตั้งใจ อ่ะตั้งสมาธิ ว่าสั่นสะหนีออกมาหลังบ้านเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใน บริเวณ บ้านนั้น เมียผมนอน เพิ่นมักนอนกลางเว้นแต่ว่า เอ้ยกลางคืนเพิ่นบ่ได้อยู่ได้เช้าเด้เพิ่นกวนเจ้าเบิดคืนเด้ เพิ่นกวนเบิดคืนกลางคืนเพิ่นบ่ได้รับได้นอนดอก กวนบ่ให้เฮานอนอีกซ้ำ <laughs> พี่น้องป้องไปเอาเว้าหยอกกันเล่นเนาะครับเนาะขอบคุณครับ